สวัสดีค่ะ วันนี้ Family Fun Farm จะมาแชร์สูตรน้ำผักผลไม้สกัดเย็นทำง่ายๆ อร่อยได้วิตามินสูง ก่อนอื่นเลยเราต้องล้างทำความสะอาดผักผลไม้ของเราเพื่อหลีกเลี่ยงสารปนเปื้อนหรือแบคทีเรียต่างๆที่อาจจะติดมาบนผักผลไม้โดยการล้างผ่านน้ำสะอาดเยอะๆเลยนะคะ และเพื่อให้แน่ใจเราจะใช้เครื่องล้างโอโซนตัวนี้ที่เป็นตัวช่วยในการล้างผักผลไม้ให้สะอาดล้ำลึกยิ่งขึ้น โดยการแช่ผักผลไม้ในน้ำสะอาดและหย่อนสายทำโอโซนลงไปตั้งเวลาให้เขาทำงาน ห้าถึงสิบ นาที เครื่องก็จะทำการล้างสารเคมีฆ่าเชื้อโรคต่างๆที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่บนผักผลไม้ของเราค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปสกัดด้วยเครื่องสกัดน้ำผักผลไม้ตัวนี้ที่จะทำให้เพื่อนๆลืมการหั่นผักผลไม้ก่อนใส่เครื่องไปได้เลยค่ะ เราสามารถใส่ผลไม้ลงไปทั้งลูกแบบนี้เลย จะแอปเปิลฝรั่ง สวิชชาร์ด เคล เลมอน หรือบีทรูท ก็ใส่ได้สบาย นี่เสร็จแล้วค่ะ น้ำผักผลไม้สกัดของเรา สีสันน่าทานไหมคะเพื่อนๆ สะอาดปลอดภัยด้วยเครื่องล้างระบบโอโซน แถมทำง่ายๆไม่ยุ่งยากด้วยเครื่องสกัดเย็นตัวนี้ อร่อย สดชื่น วิตามินเน้นๆ มีเจ้าสองเครื่องนี้การดูแลสุขภาพของเราก็เป็นเรื่องง่ายไปเลยค่ะ ใครสนใจไปซื้อตามกันได้นะคะ แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้เลย